ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ2แบรนด์ดังจากประเทศจีน นั่นก็คือ CFMOTO และ BENDA ซึ่งมีแนวโน้มครับว่า กำลังเตรียมแผนจะบุกเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ในช่วงที่ผ่านมาผมได้รายงานข่าวให้ทราบไปแล้วครับว่า CFMOTO ได้มีการตั้งโรงงานประกอบรถในประเทศไทย อยู่ที่นิคมพัฒนาจังหวัดระยอง มีการประกาศรับสมัครพนักงานตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ก็คาดได้ว่าจะมีการผลิตประกอบรถมอเตอร์ไซค์ CFMOTO ในประเทศไทย แต่จากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุด ยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า โรงงานแห่งใหม่ของ CFMOTO ที่ระยองนั้น ในเบื้องต้นจะเป็นการประกอบรถ ATV ย้ำนะครับว่ารถ ATV ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ โดยจะเน้นตลาดในประเทศไทย อาเซียน และส่งไปขายที่อเมริกา แต่อย่างไรก็ตาม กระแสข่าวเชิงลึกล่าสุดยืนยันครับว่า CFMOTO บริษัทแม่ มาแน่ครับกำลังเตรียมแผนจ้างโรงงานผลิตมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย เป็นผู้ประกอบรถจากการนำเข้ามาจากประเทศจีน ย้ำนะครับว่าในช่วงแรกบริษัทแม่ CFMOTO จะใช้วิธีการจ้างโรงงานมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย ประกอบรถให้เพื่อทำการจำหน่ายในประเทศไทย คล้ายๆกับการที่ Royal Enfield เคยจ้างโรงงานของ GPX ทำการประกอบรถนำเข้าจากอินเดียในช่วงแรก หลังจากนั้นเมื่อตลาดมีการตอบรับเป็นอย่างดี จึงได้มีการตั้งโรงงานเป็นของตัวเอง ก็คาดได้ว่า CFMOTO บริษัทแม่จะลองชิมลางด้วยการใช้โรงงานประกอบในเมืองไทยไปก่อน ถ้าตลาดเปิดรับยอดขายทำได้ดีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็คงจะมีแผนเปิดลายประกอบรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยด้วยตัวเอง ภายในปีพ.ศ. 2569 นี้ เราจะได้เห็นการเปิดตลาดของ CFMOTO อีกครั้ง จะเป็นช่วงเดือนไหน เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปครับสำหรับ BENDA อีกหนึ่งแบรนด์ที่กำลังเตรียมแผนจะเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ก่อนหน้านี้ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ผมเคยรายงานข่าวให้ทราบไปแล้วครับว่า BENDA กำลังจะเข้าสู่ตลาดเมืองไทย แต่สุดท้ายก็มีการเปลี่ยนแผน นักธุรกิจชาวไทยที่ไปติดต่อกับบริษัท BENDA ในเมืองจีน ขาดความพร้อม สุดท้ายก็ไม่ได้มีการเปิดตัว BENDA ในประเทศไทย มาถึงวันนี้มีโอกาสลุ้นครับ ผู้นำเข้ารายใหม่กำลังเจรจาต่อรองกับ BENDA ถ้าสำเร็จเราจะได้เห็นเจ้านโปเลียนบ๊อบ 500 คันนี้ ซึ่งผมเคยบอกคุณผู้ชมไปหลายครั้งแล้วครับว่า ถ้าเจ้าตัวนี้มาเปิดตลาดเมื่อไหร่ ผมจะไปจองเป็นคนแรก ซึ่งเป็นความชอบโดยส่วนตัวครับ กับรูปแบบดีไซน์ของเจ้านโปเลียนบ๊อบ 500 และก็แน่นอนครับว่า ถ้ามีการเปิดตัว BENDA ในเมืองไทย คงไม่ได้มาขายเพียงรุ่นเดียว รุ่นอื่นๆจะตามมาอีกหลายรุ่น ล่าสุดในช่วงปลายปี 2568 ที่ผ่านมา BENDA ได้มีการเปิดตัวรุ่น Chinchilla 350 CVT เครื่องยนต์ V-Twin 343 cc ให้กำลังสูงสุด 34 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที จุดเด่นของมันก็คือ ระบบขับเคลื่อนแบบ CVT หรือสายพาน ที่มีการปรับอัตราทดภายในเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมา แตกต่างไปจากรถมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น ไม่ต้องเข้าเกียร์ครับ กดปุ่ม D จากนั้นก็บิดคันเร่งเพียงอย่างเดียว เหมือนกับรถ automatic ย้ำนะครับว่า ไม่มีเกียร์ให้เปลี่ยน ไม่ต้องกดเกียร์ ไม่มีคลัตช์ให้บีบ กดปุ่ม D แล้วก็บิดคันเร่งออกตัวได้เลย มันคือ feeling ใหม่ของมอเตอร์ไซค์แนว cruiser มันจะเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ